สวัสดีนะครับ ที่ผ่านมาทั้งหมดในวิดีโอของบทนี้นะครับ ก็มีจำนวนวิดีโอที่ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แต่นักศึกษาก็จะเห็นว่านักศึกษาได้เรียนเกี่ยวกับสมการที่สำคัญสำคัญไปอันได้แก่ Conservation of mass นะครับ หรือที่เราอาจจะเรียกว่า continuity equation นะครับ ได้เรียนเกี่ยวกับ conservation of linear momentum นะครับ เสร็จแล้วเราก็สามารถแยกย่อยออกมากลายเป็นตัว Bernoulli equation นะครับ เป็น Angular Momentum equation นะครับ Energy equation เราเรียนไปอย่างน้อย 5 equation นะครับ 5 equation ดังกล่าวนี้คอนเซปที่เราทำก็คือเมื่อเราสนใจอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เช่นในภาพนี้ อาจจะมองว่าเป็น disk นะครับ จานรับสัญญาณดาวเทียมสักอันหนึ่งนะครับ มีอากาศไหลผ่านเข้ามาไหลผ่านออกไปนะครับ อยากรู้แรงที่จะใช้ยึดจับตัวจานนี้ไว้ไม่ให้ลมพัดแล้วหลุดปลิวไป วิธีการก็คือเราก็สร้าง control volume ออกมา ครอบบริเวณที่เราสนใจ นะครับ ในคอนเซปต์ทั้งหมดที่เราเรียนไป เราก็จะพบว่า หลักการก็จะเป็นว่าเราสนใจ flow ที่ไหลเข้า flow ที่ไหลออก จริงๆแล้วแทบจะบอกได้ว่าภายในเราไม่ค่อยได้สนใจมากว่าเอ๊ะแล้ว flow ถึงตรงนี้จะเลี้ยวผ่านอย่างไรพอถึงตรงบริเวณนี้มันจะเลี้ยวอ้อมผ่านตัวขาตั้งยังไงเราไม่ได้สนใจ เราดูแค่ flow เข้า flow ออกนะครับ flow โดยรอบนะครับ แรงที่กระทำจุดต่างๆนะครับ แล้วเราก็จะบอกสิ่งที่เกี่ยวข้องได้เลยว่า flow จะออกตรงนี้เท่าไหร่แรงที่จะยึดกระทำเป็นเท่าไหร่นะครับ ลักษณะนี้เป็นลักษณะของการใช้ control volume นะครับ บางคนเรียกว่าเป็น integral method นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ มันยังมีอีกคอนเซปต์หนึ่งครับที่ใช้ในการแก้คอนเซปต์ดังกล่าวเราอาจจะเรียกว่า differential relation for fluid flow นะครับ differential relation for fluid flow อันก่อนหน้านี้เป็น integral คอนเซปต์ของเรื่องนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะว่า คือ ในหลาย ๆ โอกาสนะครับ เราอยากรู้ว่าเมื่อของไหล เช่นอากาศนะครับ ไหลผ่านตัวจาน disk จานรับสัญญาณดาวเทียมตัวนี้ไป flow มันมีการเลี้ยวตัวยังไงนะครับ มันมีการอ้อมอย่างไร ด้านหลัง flow มันปั่นป่วนอย่างไรบ้าง แบบนี้นะครับ อยากรู้ความเร็วที่จุดต่างๆ ภายในนี้ ไม่เหมือนกับรูปนี้นะครับ รูปนี้ไม่ได้จำลองสิ่งที่เกิดขึ้นภายในพูด คือถ้านักศึกษาพยายามนึกย้อนกลับไปนักศึกษาก็จะเห็นภาพว่าอ๋อจริง ๆ เราดูแค่ว่า flow เข้ามาเท่าไหร่ flow ไปเท่าไหร่ แต่ละจุดโดยรอบเป็นเท่าไหร่นะครับ เราถือว่าภายในไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราไม่ได้จำลองภายใน แต่ตัวนี้นี่ครับหลาย ๆ โอกาสเราอยากรู้ว่าภายในมันเป็นอย่างไร วิธีการที่เราใช้จึงไม่สามารถวิธีการที่เราเรียนมาทั้งหมด จะไม่สามารถมาจำลองเรื่องพวกนี้ได้ นะครับ แต่เราก็ได้ในสิ่งที่เราอยากได้ ถ้านักศึกษานึกทบทวนดูนะครับ เราก็จะรู้แรงยึดจับ รู้แรงกระทำรู้ความดันที่ต้องใช้ รู้ขนาดของมอเตอร์ รู้ขนาดของตัว turbine แต่มันมีหลาย ๆ โอกาสที่เราก็อยากรู้รายละเอียดข้างใน วิธีการที่เราเรียนมาใช้ไม่ได้ครับนักศึกษานะครับ คราวนี้ เพื่อที่จะทำได้เขามี concept การทำอย่างไร วิธีการทำก็อย่างเช่นนะครับ อย่างเช่น สมมุติว่าอย่างที่เป็นเรื่อง mass conservation เขาก็เริ่มจากนะครับ เริ่มจากสมการเดิมของเรานี่แหละนะครับว่า integrate ดูโดยรอบนะครับว่าตัว mass ที่เปลี่ยนแปลงภายใน control volume เป็นอย่างไร สมการเดิมของเราเลยนะครับ ที่มาจาก Reynolds Transport Theorem นะครับ mass flow rate ที่ไหลเข้า เป็นอย่างไร mass flow rate ที่ไหลออกเป็นอย่างไรนะครับ โดยการพิจารณาดังกล่าวก็ยังพิจารณาบน control volume เหมือนเดิม เพียงแต่ control volume คราวนี้จะมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก นะครับ เล็กแค่ไหนก็คือเล็กพอที่จะสามารถบรรจุเข้าไปภายในบริเวณที่เราเคยสนใจได้เต็มไปหมดเป็นล้านๆอันนะครับ ถ้าใช้ concept ของตัว calculus ที่เราเรียนมาก็คือ control volume คราวนี้จะเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ที่เราอาจจะเรียกว่าเป็น differential analysis ได้นะครับ differential analysis ได้ก็คือมองเป็น control volume เล็กๆเล็กๆจากเดิมทีที่ control volume เราคืออันใหญ่ทั้งอันครอบพวกนี้ทั้งหมดเลย แต่คราวนี้ control volume เราจะเป็นเล็กๆนะครับ เป็นลักษณะ differential ก็คือมีขนาดที่เล็กมากเป็น differential control volume นะครับ พอเป็นอย่างนั้นแล้วนะครับ เราก็มาดู flow ไหลเข้า flow ไหลออกทั้งหลาย ตัวแรกนะครับ ตัวแรกที่เป็นตัว conservation of mass สำหรับการไหลนี่นะครับ เทอมแรกที่เป็นเทอม integrate ของ CV เขาก็บอกว่าเนื่องจากว่า CV มีขนาดที่เล็กมาก integrate โดยรอบแล้ว volume ที่จะออกมาถ้าหากว่าเป็นลักษณะที่สมมติว่าเป็นกล่องสี่เหลี่ยม control volume มีลักษณะเป็นกล่องสี่เหลี่ยม ด้านนี้ยาว dx ด้านนี้สูง dy ด้านนี้ลึกเข้าไป dz เราก็จะได้ว่า integrate control volume แล้วจะได้ออกมาเป็น dx คูณ dy คูณ dz นะครับ อย่างนี้ ส่วนที่เข้าหรือออกบนหน้าต่างๆนั้นนะครับ เราก็จะมามอง มันคือ rho คูณ area คูณ velocity ใช่ไหม แต่เนื่องจากหน้านี้นี่นะครับ สูงเท่ากับ dy ลึกเข้าไปเท่ากับ dz เพราะฉะนั้น area ก็คือ dy dz นะครับ คล้ายๆกันตรงนี้ก็เป็น dy dz นะครับ เข้ามาเป็น rho u นะครับ ตอนออกไปเนื่องจากมันเข้ามา มันมีโอกาสที่มันจะออกไปมากกว่าเดิม หรือออกไปน้อยกว่าเดิมก็ได้นะครับ เราก็เลยเขียนในลักษณะเป็น differential เหมือนที่เรียนใน calculus 1 ก็จะกลายเป็น rho u บวก d by dx ของ rho u dx นะครับ แล้วก็คูณด้วย area ก็คือ dy dz ทำอย่างนี้กับทุกหน้านะครับทำอย่างนี้กับทุกหน้านะครับ ก็จะมีอย่างนี้ครับ inlet mass flow บนหน้า x ก็จะเท่ากับเท่านี้ บนหน้า y เท่ากับเท่านี้ บนหน้า z เท่ากับเท่านี้นะครับ แล้วก็ outlet ก็เขียนในลักษณะที่คล้ายกัน แทนค่ากลับเข้าไปใน 3.22 นะครับ เราจะได้ออกมาเป็นสมการนี้แทน กลายออกมาเป็นสมการนี้นะครับ สมการนี้แหละครับเรียก equation of continuity นะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น conservation of mass สำหรับ infinitesimal control volume นะครับ infinitesimal control volume ก็คือ control volume ที่เล็กๆ มากๆ equation นี้ก็จะเป็น equation of continuity นะครับ แล้วก็จะมีกรณีพิเศษตามมา เช่น กรณีเมื่อเป็น steady flow เมื่อเป็น incompressible flow นะครับจากฟอร์มที่เขียนเราก็จะรู้จักอันนี้ผมไม่แน่ใจเราอาจจะเรียนในแคลคูลัส 3 กันนะครับ ก็จะมีเพื่อให้ฟอร์มมันดูสั้นลง ก็สามารถนำมาเขียนโดยนิยามโอเปอเรเตอร์ขึ้นมา เช่นโอเปอเรเตอร์ที่เรียกว่า gradient operator อยู่ในรูปนี้นะครับ นิยามตัวที่เรียกว่า divergent นะครับ ก็จะทำให้ฟอร์มมันสั้นลงอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับของตัว continuity equation สำหรับตัวที่ตัว control volume มีลักษณะเป็นเราเรียกว่าเราใช้ Cartesian coordinate นะครับ สิ่งที่นักศึกษาจะเห็นก็คือว่านักศึกษาจะเห็นว่า equation ของเราออกมารูปของเป็น differential equation นะครับ โดย differential equation ตัวนี้นะครับมี independent variable คือตัว time ตัว x ตัว y ตัว z นะครับ เพราะฉะนั้น differential equation ลักษณะนี้เราจะเรียกว่า partial differential equation นะครับ ด้วยวิธีคิดที่คล้ายๆกันนะครับ เราก็สามารถที่จะไปสร้างตัว momentum equation นะครับ ตัว momentum equation แบบนี้นะครับ momentum equation ตัวนี้นะครับ เราจะคุ้นเคยมาละว่าอันนี้คือ summation ของแรงลัพธ์นะครับ summation ของแรงเท่ากันกับอัตราการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัมภายใน control volume เมื่อเทียบกับเวลานะครับ บวกด้วยโมเมนตัมที่ไหลเข้า ลบด้วยโมเมนตัมโทษทีบวกด้วยโมเมนตัมที่ไหลออกนะครับ ลบด้วยโมเมนตัมที่ไหลเข้า แล้วก็ใช้คอนเซปต์คล้ายๆเดิมก็คือที่บอกว่า integrate d volume นั้นนะครับ volume เราก็เปลี่ยนเป็น dx dy dz นะครับโมเมนตัมที่ไหลเข้าไหลออกก็เขียนในฟอร์มแบบนี้แทนนะครับ เมื่อแทนแทนกันลงไปสุดท้ายสมการนะครับ ก็จะมีวิธีการแทนค่าเข้าไป สมการก็จะอยู่ในฟอร์มที่ง่ายขึ้น ที่จัดอยู่ในรูปที่ง่ายขึ้นนะครับ เช่นอยู่ในฟอร์มแบบนี้ขึ้นมานะครับ นักศึกษาก็จะเห็นว่ามันก็อยู่ในรูปลักษณะที่เป็น partial differential equation ติดอยู่ในรูปตัวแปรหลาย ๆ ตัว energy ก็ทำคล้าย ๆ กันนะครับ ข้อดีของการใช้ equation พวกนี้ก็คือ เราจะสามารถจำลองภายในของระบบได้นะครับจำลองภายในของระบบได้ว่าแต่ละจุดจะมีความดันความเร็วเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เราจะไม่ได้จำลองเพียงแค่ Control volume โดดๆอีกต่อไปเข้าไปดูรายละเอียดข้างในได้ แต่ข้อเสียหวังว่านักศึกษาเห็นนะครับว่ามันก็จะกลายเป็น partial differential equation ที่ยากแก่การแก้นะครับ อย่าง equation นี้นะครับ3 equation นี้นี่ก็เป็น momentum equation นะครับ เป็น momentum equation ชื่อดังด้วยนะครับ ที่เราก็จะมีชื่อเรียกกันว่า Navier-Stokes equation นะครับ Navier-Stokes equation Navier กับ Stokes เป็นชื่อคนนะครับ ก็เป็น equation ที่สามารถเอามาอธิบายการความเร็วความดันนะครับที่จุดต่างๆได้นะครับภายในบริเวณที่เราสนใจ แต่ปัญหาคือมันแก้ได้ยากนะครับ equation พวกนี้นะครับ ถ้านักศึกษาสนใจคือในวิชาฟลูอิดหนึ่งเราจะไม่ได้ออกข้อสอบหัวข้อนี้นะครับ แต่ถ้านักศึกษาสนใจนักศึกษาสามารถ เช่นอย่างที่ผมบอกนี่แหละนะครับ เราในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีเราเปิดสอน มีวิชาหนึ่งที่มีรายละเอียดเรื่องพวกนี้คือ Fluid Mechanics 2 นะครับวิธีการแก้ equation พวกนี้ในปัจจุบันที่เราแก้กันส่วนใหญ่เราก็จะใช้วิธีการทางคอมพิวเตอร์ ซึ่งเป็นวิธีการโดยประมาณนะครับ เราก็จะเรียกเทคนิคดังกล่าวนั้นนะครับว่า computational fluid dynamics นะครับ เราเรียกอย่างนี้นะครับ computational fluid dynamics computational fluid dynamics นะครับ แล้วก็กลายเป็นศัพท์เทคนิคที่คนนิยมเรียกกันเป็นตัวย่อนะครับ เรียกว่า CFD ก็เป็นการพยายามที่จะ solve ตัว partial differential equation นะครับโดยใช้วิธีการประมาณโดยให้คอมพิวเตอร์เป็นคนแก้นะครับ ก็อันนี้เป็นการ introduction ให้รู้จักเรื่องเกี่ยวกันกับเรื่อง differential analysis นะครับของตัว equation นะครับผมไม่ได้พาดูทั้งหมดนะครับ ไม่ได้พาดูทั้งหมด ไม่ได้พาดูว่าแล้วตัว angular momentum เขียนยังไงตัว energy เขียนอย่างไรนะครับ แต่ก็อยากให้รู้จักเอาไว้ วิดีโอนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ